เสียงมันจะคอนกันเลย ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีเถอะนอโอ้ยนอบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ระวังไปแน่ผู้บ่าวจะหูสิดูบ่ถือ ไฟกำลังเล่นดนตรีฟรีสไตล์ห้ามใจบอกให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าคงบ่แม่นกับคอยลีละเด้อเอาสุดท้ายให้แฟนของเธอมาเจอเลยเสย คอยบ่เกี่ยวเด้อเอาบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรือเด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนลานเหล่า ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจังแม่นเปิดเป็นตาสังละแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น เอาเจ้าขอพี่ขวัญเจ้า สวัสดีพี่ขวัญทัพศิลาด้วยนะครับ
เก่งหนาเวทีเป็นตำรวจก็มู
สวัสดีสาวยุ้ยแฟนเพจด้วยนะครับผม คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนเอาบรรยากาศดีเลยออกมาทอดกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรือเด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนลานเหล่า ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือขาวผู้ยิ้มไผ่ผู้บ่าวจับใจเอาคอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจังมันเป็นตะตั้งละแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา หาเอาแค่ออกมาทอนเกือบได้นอนลานเหล่า ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือขาวผู้ยิ้มไผ่ผู้บ่าวจับใจเอาคอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจังมันเป็นตะตั้งละแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น เมาไปเนาะฝั่งขวานะ ฝั่งขวามันเมาไปฝั่งขวา
ยินดีมากให้กับคนสวยหน้าเวทีทุกท่านละกันนะคะ บังเอิญมันได้ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะพี่ ขนาดแม่ฉันเล็บถึง10 เมตรยังเด็ด11ก็เล็บเลยหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยคนนี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาคงเดากันได้ ตัวจริงไม่ต้องเติมหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนเงินสวยได้แอบมือถือให้เราน่ะเรือสวยแบบของแท้ ใครก็สิว่าบ้านนอกก็สร้างเอาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแดง ให้บุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อาตัวแม่เสีย ใส่ไว้จ้า อย่าเข้ามาหนักเวทียังว่างหลายอยู่ด้วยจ้า สวยคนนี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม เอวอ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมองมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จึงเป็นคนงามเนาะจึงเป็นคนงามเนาะจึงเป็นคนงามเนาะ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 
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะจ๊ะ เอาคือตบก่อยเลย ผู้ใดตบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนอะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ขอรายงานเนื้อรายงานตัวกันแล้วกันกับผมเอกตาชินราชครับผมทีมงานลูกชาวนาแบนด์ครับ
สมโอเพญนภาสวัสดีค่ะ วันนี้เขากลับมาด้วยความคิดฮอดคิดถึงอีกคือเก่าเนาะ
แมนครับ ฮอน
ฮอน
อ๋อ พี่น้องกำลังเข้ามาหลาย
แมนค่ะตอนนี้กำลังลังเข้ามา
มันนี้เป็นงาน มันเป็นงานนี่อย่างก่อนงานนี่
เอาคือวางสัน
งานบุญบังไฟ
แมนค่ะงานบุญบั้งไฟเพราะว่าหมู่บ้านนี้มีเดินขบวน
แมน
สวยงามอลังการมากนะคะสมซาสมลืออีหลีพอหมู่บ้านนี้ไปถือไปมากมันบ่
แมนครับผม
ฮ้อนบ่
ฮอนจะเป็นไข่
ฮ้อนจะเป็นไข่นะคะแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮากับมวลคือเก่านะคะเพราะว่าสิฮ้อนสิฝนจังใดความมวลความซื่นก็อยู่ในใจพวกเฮาคือเก่านะคะ
แมนครับ ครับผม
แม่นค่ะแล้วก็มื้อนี้เฮาก็มีศิลปินมากหน้าหลายตามากแม่นบ่ค่ะรวมถึงนะคะมื้อนี้ตอนแรกอีหลาสิมานะคะแต่ว่าเป็นไข้เมื่อวานนี่ล่ะก็เลยบ่ได้มาก็เลยพักผ่อนค่ะมื้อนี้ก็มีพี่นกพงศกรนะคะรวมถึงหมอลำเสียงแจ๋วพี่เต้วสุกัญญา
แมน พร้อมทีมงานนะครับ
แม่นค่ะพี่เชอรี่ปิยพรนะคะแล้วก็พร้อมทีมงานมากมาย
ครับ
หลายตามากนะคะพี่น้องมากมายหลายตาสีมากมือนี้มอบความสนุกสนานให้พี่น้องนะคะความม่วนความซื่นผู้ใดกำลังเข้ามากับขยับเข้ามาทั้งหน้าด้วยค่ะหน้าเวทียังว่างหลายอยู่นะคะ
ช่วงนี้นะครับผมขอบคุณนะครับผมทีมไลท์เถิง Channel ด้วยนะคร
แม่นัค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะ
บ